จ้าวันนี้เราก็ จะไปไหนกันเอ่ย
วันนี้มอเรามี Open House นะคะกิจกรรม Open House ค่ะ
ใช่ ซึ่งมี Open House 17 เฮ้ย
เอ้ย17 เอ้ย17
18
18 19 3 วัน
นี่ก็จะลงวันสุดท้ายพอดี เดี๋ยวเราจะพาไปดูฐาน10ของเรานะ ซึ่งฐาน10เนี่ยก็จะมีวัดความดัน แล้วก็อาบน้ำเด็ก แล้วก็ห่อตัวเด็ก แล้วก็ CPR พื้นฐานเนาะ เราจะพาเข้าไปดูดีกว่า นี่ก็เป็นโซนวัดความดัน BP เนาะเราก็จะบอกค่าปกติว่าเท่าไหร่แล้วก็ความดันผิดปกติเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็จะเป็นการอาบน้ำเด็กแล้วก็ห่อผ้าเด็กเนาะในเด็กวัยทารกอะไรแบบนี้นี่ก็จะเป็น CPR นะ นี่ก็จะเป็นศาสตร์ฐาน CPR พื้นฐานเนาะให้น้องๆฝึก เดี๋ยวเราจะไปฐานล่างสุดก็คือฐานที่1ซึ่งจะเป็นการพาน้องๆขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะไป
มันต้องไปยังไงไปอย่างนี้เหรอ ยังไงง่ายกว่านะ
วันนี้เราก็จะมาทำลูกชุบนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกอะไร สวยป้าอันนี้เสร็จแล้วคาราบาว เดี๋ยวเราจะมาเอาลูกชุบที่เราทำไว้นะทุกคน เล็งหาลูกชุบเราก่อน นี่ก็คือลูกชุบของเราก็คือแบบสวยปะ รูปอะไรเอ่ย บัฟฟาโลนั่นเอง <laughs> อร่อยอร่อย <laughs> วุ้นกรอบ ทำให้หมดเลย
แต่ถ้าเป็นตู้อาหารส่วนมากเราก็ที่คนเราจะใช้กันก็จะมีแบบร้านแบบเทียนแล้วก็แบบกระเป๋า มากส่วนมากจะเป็นพวกครัว fine dining ก็คือแบบเป็นร้านอาหาร fine dining 5 ดาว
แล้วนี่ก็คือผลงานของเราสองคนก็คือดอกกุหลาบ
แต่ถ้าเป็นแบบโรงแรมส่วนมากก็ใช้จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ ร้านอาหาร
รอดปะ
สวยค่ะ
นี่ก็คือผลงานของล่าสุดคือไม่รอดจ้ะ
แล้วไปไหน
สุดก็คือ
เอาอะไรใหม่ดีกว่า
เอาอะไรใหม่เดี๋ยวเลือกทุกอย่าง ไม่ถามเขาเลยนะเขาได้ไม่ได้เลือกทุกอย่าง นี่ได้แล้วเทียนเรา เหมือนห่างม้ามาก สวย
หน้าก็เท่ากันนะทำไมของน้ำมันยาวกว่าวะ
นี่ก็เป็นฐานวิศวะนะทุกคนก็วิศวะเขาก็ บังคับมานี่เอากลับแล้วนะ แล้วเราจะมาปาโป่งของนิเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วเนาะสำหรับ Open House รอบหน้าเราก็จะ บอกไว้ในเพจเนาะ รอบนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
입술이 말라오네 또 식은땀이 흐르네.